ผู้บริหารในสบคเนี่ยกำลังส่งสัญญาณว่าอาจจะต้องหยุดวัคซีนหยุดการฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อนะคะล่าสุดทางด้านของคุณเสกสกล
ครับ
อัตถาวงศ์นะคะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาเบรกคุณอรุณีดังเอียดบอกไม่ใช่ คือคุณอรุณีเนี่ยเป็นโฆษกพรรคเพื่อไทยนะแต่ว่าการออกมาให้ข่าวแต่ละครั้งเนี่ยเหมือนกับว่าไม่เคยอ่านข่าวมาก่อนนะคะ
ครับ
คุณแรมโบ้บอกว่าศูนย์ฉีดวัคซีนที่บางซื่อเนี่ยยังทำอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะเรื่องนี้ไม่มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งนายกเนี่ยได้เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาคุยแล้วแล้วก็มีการปรับแนวทางในการบริหารจัดการตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยจะไม่มีการเปิด walk in แล้วต้องเปลี่ยนไปลงทะเบียนแทนนะคะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าไปฉีดได้ทันทีแล้วก็ที่ผ่านมาที่มันช้าเนี่ยเพราะว่ามันมีการวัดเรื่องของความดงความดันใช่ไหมคะหลังจากนี้ก็คงต้องมีการปรับอาจจะยกเลิกการวัดความดันอาจจะวัดเป็นบางเคสที่แบบอาการไม่ค่อยดีหรือว่าเขาเนี่ยมีโรคประจำตัวอันนี้ค่อยไปวัดเพื่อให้การฉีดวัคซีนเนี่ยมันเป็นไปอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
อืม ครับ
ส่วนที่โฆษกพรรคเพื่อไทยบอกว่ามีผู้ติดเชื้อเยอะมากทำไมนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ work from home หยุดทุกวันหยุดราชการคุณเสกสกลบอกว่าจะบ้าหรอไปเอาข่าวนี้มาจากไหนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะนายกรัฐมนตรีทำงานตลอดคนที่อยู่ในครม.ก็ทำงานตลอดไม่ว่าจะทำงานที่บ้านหรือว่าทำงานที่ไหนนายกก็ทำงานตลอดนะคะมีอยู่คนหนึ่งที่ไม่เคยทำอะไรเลยที่เป็นประโยชน์ก็คือตัวคุณอรุณีนั่นแหละค่ะ
ครับ
วันๆไม่ทำอะไรเลยการบริหารจัดการสถานการณ์โควิด
นี่ฮะ
สิบเก้า เนี่ยนายกและทีมแพทย์ทำอย่างดีรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างนะคะที่ผ่านมาคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยเนี่ยนะคะก็คือทางด้านของคุณอรุณีตัวเองเคยชมโฆษกพรรคเพื่อไทยนะคะว่าโอ้โหสวยสวยเลยหน้าตาสวยดูดีแต่ช่วยเอาความคิดเอาสมองของตัวเองเนี่ยไปปรับให้ดูดีได้ไหมมันจะทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีค่ามากขึ้นในสายตาประชาชนค่ะแรงมากเลยอะ
คือบอกว่าอะไรนะหน้าตาสวยดูดีแต่ช่วยทำสมองให้สวยบ้างได้ไหม
สวย ค่ะ ค่ะโอ้คุณแรมโบ้อะแรงอะ
นะ ให้ทำสมองให้สวยเหมือนหน้าตาบ้างได้หรือเปล่า
ค่ะ
แล้วบอกนะ บอกว่าจะเป็นโฆษกเนี่ยนะทำการบ้านมาดีๆนะทำการบ้านให้ดีมากกว่านี้ เวลามาแถลงเนี่ยจะได้ไม่หน้าแตก
อืมเขาบอกโอ้โหพูดคุณอรุณีพูดอะไรแต่ละอย่างนะน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหลงเหลง
ครับ อืม ในขณะที่คุณแรมโบ้เนี่ยนะก็ซัดไปยังนายปิยบุตรด้วยนะฮะนายปิยบุตรแสงกนกกุลเนี่ยนะตัวเองก็ไปเริงร่าอยู่ที่ฝรั่งเศส นะครับ
ค่ะ
แต่ก็ไม่วายที่จะเขียนโน่นเขียนนี่นะครับแล้วก็บอกว่าเวลานี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็คือมีสองทางก็คือไม่ลาออกก็ต้องยุบสภา
แซะ ค่ะ
คุณแรมโบ้ก็บอกว่าเลิกเถอะนายปิยบุตรเนี่ยเลิกได้แล้ว เลิกเล่นการเมืองบนความทุกข์ของประชาชนได้แล้วเห็นใจคนทำงานบ้าง
ค่ะ
นายกเนี่ยเป็นชายชาติทหาร รักชาติศาสตร์กษัตริย์ยิ่งชีพไม่มีทางที่จะทิ้งปัญหาที่หนักหน่วงของประเทศในตอนนี้ลาออกไปตามคำเพ้อฝันของนายปิยบุตรอย่างแน่นอน
ค่ะ
ไม่ทิ้งภาระให้กับประชาชน นะครับต้องดูว่านายปิยบุตรเนี่ยไปฟังจากประชาชนกลุ่มไหนและแนวทางที่นายปิยบุตรเสนอมาก็เพื่อให้เข้าทางพรรคพวกตัวเองทั้งนั้น
ค่ะ
นี่ฮะ
นี่ค่ะ ส่วนกรณีที่คุณรังสิมันต์โรมนะคะมีการโพสต์